สวัสดีค่ะ ชื่อสวัสนาดีตองอนค่ะ ชื่อเล่นชื่อพิชุค่ะ พี่เป็นผู้ประกอบการรายเดียวนะคะ มีสินค้าก็ตั้งแต่สามเก้าขึ้นไป ชอบถึงกับเออหัดทำใจเองค่ะ จนว่าอะไร ผู้นำเขาก็เห็นเขาก็เลยชวนไปเข้ากลุ่ม OTOP ก็เลยไปพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะถ้าใครสนใจอีเรียนรู้ก็มีบริการโซนายค่ะ ซึ่งก็มีอุปกรณ์พร้อมอ้าย ราคาก็เริ่มต้นตั้งแต่ร้อยห้าสิบค่ะ ห้าสิบก็มีเข็มมีอุปกรณ์ แล้วก็ซ้อนเบื้องต้น <laughs> แล้วก็แต่กล้องที่ว่าใช้เวลาไม่นานก็ซ้อนจนเสร็จ แต่ว่าถ้ากล้องที่ว่าใช้นานก็ต้องไปต่อที่บ้านนะคะอ๋อถ้าใครสนใจ ที่จะเรียนรู้ก็มาที่ หมู่บ้านล้วน อำเภอป่าบอนนะอยู่เกกับอ่างเก็บน้ำคลองเก็บอะไรอะอ่างเก็บน้ำคลองป่าบอนค่ะ ศูนย์แปดสี่สามหนึ่งสองสองสี่ห้าค่ะ ถ้าใครสนใจก็เชิญได้นะคะต้อนรับ ทุกคนค่ะ